ดูน้องวายุเขาเล่นไม้ ตะคดนะครับนี่ ไม้กายสิทธิ์ นี่แหละชีวิตหนูน้อยอยู่ในป่าเล่น วันนี้ลองพละกำลังกระสู้หน่อย ดีนะครับ วันนี้พบกับช่องน้องพลายวายุนะครับ ดูน้องวายุเขาเล่นไม้ ตะคดนะครับนี่ ไม้กายสิทธิ์ ขับโซ่โอ้ทิ้งไม้กายสิทธิ์แล้ว ไม้กายสิทธิ์ กินไปเล่นไปด้วยนะครับ น้องวายุ เห็นไหมเห็นเล่นอีกแล้ว ชอบเล่นเชือก กินด้วยเล่นด้วย เนี่ยความสุขของน้องวายุ อยู่ในป่าตาม แม่กินหญ้า เล่นเชือกแม่อีกแล้ว เล่นด้วย หยอกเล่นไป เล่นโซ่ชูกำลัง ให้ดูเลย กินหญ้าอิ่มแล้ว เล่นแล้ว เหนื่อยก็กินหญ้า ดูดุดกินหญ้านะครับ กินไม้ไผ่ที่จุดไฟกำลัง เขียวชอุ่ม ไผ่อ่อน กินแล้วก็เล่น แม่ก็นู่น เล่นมีความสุขมีอิสระ เราดูการลองพลังของวายุนะครับ โตไปเนี่ยจะเป็นช้างชักเขย่อในจังหวัดสุรินทร์หรือเปล่า ดูพลังนะครับ เป็นนักชักเขย่อ ลากทหารมั้งใหญ่ไปเนี่ย นี่แหละชีวิตหนูน้อยอยู่ในป่าเล่น วันนี้ลองพละกำลังกระสู้หน่อย ทุกวันเล่นไม้ ไปแล้วตามแม่ไปแล้ว หายแล้ว เดินนำหน้าแม่ในป่า กินเลยควานอยู่ทางนี้เดินมาเลย เจ้าผมแดง ไปเล่นอะไรอีก เดินนำหน้าแม่หากิน เดินเรื่อยเปื่อยของเขาแหละ แม่เขาจะพาไปไหน ลูกจะพาแม่ไปไหน ไปไหนแล้วพระเอกเราไปไหนแล้ว หากินไกลแล้ว ยืนกินอยู่นู่นพระเอกเรา เป็นยังไง วันนี้ก็ ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ ชอบวายุรักวายุก็จะลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องวายุด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม